ก็สวัสดีครับเหมือนเดิมวันนี้ จะมาแกะกล่อง นะครับของที่สั่งมาจาก lazada อันนี้สั่งเมื่อโปร สั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับเรามาดูกัน นะครับแต่บอกราคาก่อนว่า ถูกมาก อันนี้เป็นของแถมนะครับของแถมเนี่ยจะมาก่อน ของที่สั่ง หนึ่งวัน ก็ มาดูนะครับว่าเป็นอะไร นี่ครับคือของแถม ก็เป็นกระเป๋านะครับ นะครับนี่เห็นไหม เห็นโลโก้นี่ก็จะรู้แล้วว่าของที่ผมสั่งคืออะไร อันนี้เป็นกระเป๋า ทะเลนะครับกระเป๋า แบบใส่แล้วกันน้ำได้นะครับ อ่ะเรามาดูไฮไลท์ของเรา ตัวนี้สั่งมา ยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร อืม แกะออกมาเลยครับ ห่อ bubble มาอย่างดีนะครับนี่ ตัวนี้ส่งใช้ lazada ส่งเลยนะครับใช้รถของ lazada เลย นี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่ เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ห้าเทราไบต์นะครับ ก็ผมสั่งมาในช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันที่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับก็ได้มาในราคา ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมาก สองพัน นิดๆนะครับเพราะว่า ใช้โค้ดใช้ส่วนลดใช้เหรียญใช้อะไรลดลงไปอีกครับ ถูกที่สุดเลยนะครับเท่าที่ เคยซื้อมานะครับ ความจุห้าเทราไบต์ แล้วก็ ราคาไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ ก็เขาก็จะแถม เป็น เคสนะครับเป็นเคส ป้องกันฮาร์ดดิสก์อีกทีนึงนะครับใส่ นี่นะครับเป็น ซองไอ้กระเป๋าใส่นะครับ ข้างในก็จะเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมระบุอันนี้เป็นกำมะหยี่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ กันกระแทกได้นะครับ นี่นะครับเราเข้ามาดู ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ห้าเทราไบต์ อ๋อนี่เขาผูกสีมาให้เลย ตัวที่ผมสั่งไปเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เขาก็ให้เคสเป็นสีฟ้าเลย เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ ซื้อแล้วก็ ใช้คุ้มเลยครับห้าเทราไบต์ถ้ามันไม่เสียนะ ถ้าเสียก็ตัวใครตัวมันครับ นี่โอ้ โอ้หนาพอสมควร ครับ สีก็ ก็สวยนะครับพอรับได้ เป็นพลาสติกธรรมดาทั่วๆไป นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคู่มือนะครับ นี่ก็เป็นสแกน support นะครับ ไม่รู้รับไอ สแกนประกันหรือเปล่าแล้วก็ เป็นภาษาอังกฤษ อะไรเนี่ยเยอะแยะเราก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วไม่รู้จะ อ่ะนี่ครับก็เป็นสาย เป็น ยู เอส บี นะครับไม่ใช่ Type C นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ Type A นะครับแล้วก็ส่วนนี้ต่อกับ ฮาร์ดดิสก์นะครับก็ เป็น เป็นถ้าถ้าถ้าดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะจ่ายไฟเพิ่ม นะครับ จริงก็ผมก็หารุ่น Type C นะครับแต่ว่า Type C รู้สึกว่ามัน มันราคาสูงนะครับแล้วก็ มันมีตัวเลือกน้อยนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคลิปการแกะกล่องฮาร์ดดิสก์ นะครับ ยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี นะครับห้าเทราไบต์ นะครับก็เออนี่เขาเขียนว่ารับประกันสามปีนะ นี่รับประกันสามปี นะครับ ก็ อันนี้ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ ห้าพันสองร้อย รอบนะส่วนใหญ่ นะครับอ่ะจบแล้วจบคลิปแล้วกันครับขอบคุณครับ